สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว vivo Y71 ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่หาวิธีเปลี่ยนแบตของ vivo Y71 นะครับ คลิปนี้ผมก็มีแบตเตอรี่ของ Dissing มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แบตเตอรี่ของ Dissing เนี่ยเราก็มั่นใจได้นะครับ เพราะว่าเขามีการรับประกันให้เรา 1 ปีนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานมอกนะครับ อันนี้ก็ไว้ใจได้ครับสำหรับแบตเตอรี่ของ Dissing เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เราทำการปิดเครื่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ปิดเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจะเห็นว่ามันจะมีจอแตกนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนจอด้วย แต่ว่าผมจะไม่ได้ทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ พอเราปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการถอดถาดซิมออกนะครับ ถาดซิมก็จะอยู่ตรงด้านข้างซ้ายเครื่องนะครับ นี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถอดออกเลย แบต vivo เนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนง่ายแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ เท่าที่ผมเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่าเขาจะใช้วิธีการถอดฝาหลังเอานะครับ รุ่นนี้ก็เหมือนกันครับ เราจะถอดฝาหลังออกนะครับ โดยมุมที่ผมจะใช้ถอดฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นมุมที่เป็นตรงถาดเสียบซิมตรงนี้ครับ นี่ผมก็จะใช้อะไรบางๆแบบนี้มาสอดเข้าแล้วก็ค่อยๆ แงะมันออกครับ นี่ครับเข้าไปแล้วเราก็ค่อยๆลูดนะครับ เดี๋ยวฝาหลังมันจะหลุดออกจากตัวเครื่องนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ นี่ครับ หลุดออกมาแล้วเรียบร้อยครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัว vivo Y71 ครับ ตรงฝาหลังก็จะไม่มีอะไรนะครับ เราก็แค่ทำความสะอาดมันก็พอนะครับ ตรงขอบพวกนี้มันก็จะมีพวกเศษฝุ่นพวกอะไรนะครับ เราก็ทำความสะอาดเนาะ ส่วนตัวเครื่องนะครับ พอเราแกะฝาหลังออกมาได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำการขันน็อตตรงฝาครอบเมนบอร์ดออกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ขันออกหมดเลยครับ ก็มาขันได้เลย น็อตเดี๋ยวผมก็จะเรียงไว้ให้มันเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็หลุดมาแล้วนะครับ ฝาครอบเมนบอร์ดครับ แล้วต่อไปเราก็มาถอดสายแพรออกนะครับ สายแพรที่เราจะถอดก็คือจะเป็นสายแพรของแบตเตอรี่ครับ สายแพรแบตเตอรี่จะเป็นสายแพรตัวนี้นะครับ มันจะมีสายดำๆเนี่ยเชื่อมกับแบตเตอรี่อยู่ครับ ก็จะเป็นเส้นนี้ แล้วก็ถอดสายแพรออกเลยครับ นี่ครับออกมาได้เรียบร้อย สายอื่นก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ เพราะว่าสายมันไม่ได้มาพาดตัวแบตเตอรี่นะครับ เราถอดแค่สายแพรแบตเตอรี่ก็เพียงพอแล้วนะครับ พอเราถอดสายแพรแบตเตอรี่แล้วเราก็จะมาแกะตัวสติกเกอร์เขียวๆตรงนี้ออกครับ เพราะว่าสติกเกอร์ตัวเนี้ยมันคือสติกเกอร์ที่เอาไว้ดึง แบตเตอรี่ที่ติดอยู่กับตัวเครื่องออกนะครับ อันนี้เขาก็ทำที่ดึงมาให้ก็ดีเลยนะครับ นี่ตัวเขียวๆตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกเลย ตรงนี้อาจจะใช้แรงหน่อยนะครับ ถ้าใครดึงไม่ออกก็ใช้น้ำยาละลายกาวก็ได้ครับ แต่นี้ผมจะดึงเลย แบตเตอรี่เราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถึงมันจะสภาพดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้แบตก้อนเก่านะครับ ดึงออกมาแล้วเรียบร้อย ดึงง่ายนะครับ พอเราดึงออกมาแล้วเราก็ดึงตัวกาวตัวนี้ออกมาด้วยครับ ที่มันเป็นกาวยึดตัวแบตเตอรี่กับตัวเครื่องนะครับ นี่ดึงออกมาเลย เพราะเดี๋ยวเราจะติดเข้าไปใหม่อยู่แล้วครับ ถ้าเราไม่ดึงออกเดี๋ยวมันจะทำให้มันแน่นเกินไปเนาะ มันก็จะไปทับกันขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็จะแน่นนะครับ นี่ก็เรียบร้อยครับ ส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็มาดูในส่วนของแบตเตอรี่ ถ้าเราสั่งซื้อเนาะเขาก็จะแถมพวกอุปกรณ์มาให้เราอยู่แล้วครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะพวกไขควงพวกเนี้ยก็แถมมาให้ครบอยู่แล้วครับ ซื้อมาเราก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลย นอกจากเครื่องไหนที่มันต้องติดกาวนะครับ อันนั้นเขาก็จะแถมกาวมาให้ด้วย แต่ว่าเครื่องเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องติดกาวตรงฝาหลังนะครับ อันเนี้ยมันก็เลยจะไม่แถมตัวกาวมาให้ด้วยนะครับ ก็จะแถมแค่กาวยึดแบตเตอรี่กับเครื่องนะครับ ก็จะมีแค่นี้เลยเนาะในตัวกล่องนะครับ พอเราแกะมาแล้วนะครับ อย่างแรกเลยที่เราควรจะทำก็คือเราต้องเช็คตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่มันเปิดติดหรือเปล่าครับ ก็ภาพลงไปแล้วก็เสียบแบตเตอรี่เนาะ แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ถ้าเปิดเครื่องติดก็แสดงว่าแบตเตอรี่ใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาครับ แบตเตอรี่อันนี้ของผมเช็คแล้วเรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาครับ เราก็จะมาติดตัวกาวยึดแบตเตอรี่กับเครื่องได้เลยครับ ก็จะเป็นแผ่นนี้นะครับ แล้วก็ลอกออกเนาะ มันก็จะมี 2 ชั้นเหมือนกันนะครับ ชั้นแรกก็จะเอาไว้ติดกับตัวแบตเตอรี่นี่แหละ เราจะให้มันเหลือติ่งออกมาตรงขอบนิดนึงนะครับ นี่ครับ จะเป็นติ่งแบบนี้นะครับ นี่เนี่ยติ่งอันเนี้ยให้มันเหลือออกมาตรงขอบเลย เพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้ดึงแบตเตอรี่ออก เผื่อเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งต่อไปนะครับ ก็เหมือนกับไอ้เขียวๆที่มันติดอยู่แบตเก่าเนาะ นี่ ก็ใช้เหมือนกันเลยนะครับ พอติดเสร็จแล้วเราก็ลอกตัวสติกเกอร์อีกชั้นออกครับ มันจะมี2ชั้นนะครับ ก็ลองเอามือลูบๆหาดูนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเอาไว้ใช้ติดกับตัวเครื่องนะครับ ลอกมาแล้วเราก็วางทาบลงไปเลย เรียบร้อยครับ นี่มันก็จะเหลือติ่งแบบนี้เนาะ ให้เราเอาไว้ดึงในครั้งต่อไปนะครับ เมื่อเราติดตัวแบตเตอรี่เสร็จแล้วเช็คเรียบร้อยแล้วว่าแบตเตอรี่มันใช้ได้ เราก็เสียบสายแพรเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เสียบสายแพรละ แล้วก็เอาฝาครอบเมนบอร์ดครับ มาครอบลงไปแล้วก็ขันน็อตกลับคืนเลยครับ เรียบร้อยครับสำหรับการยึดน็อตปิดฝาครอบครับ พอเรายึดน็อตปิดเสร็จแล้วเราก็เอาฝาหลังมาประกอบใส่เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ รุ่นนี้ก็เปลี่ยนง่ายเนาะ vivo ก็ค่อนข้างเปลี่ยนง่ายเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ เท่าที่เคยเปลี่ยนมาแทบจะไม่มีรุ่นไหนที่เปลี่ยนยากเลยนะครับสำหรับตัว vivo นี่ครับ ก็ดันดันดันขอบมันเข้าไปนะครับ ให้มันล็อกกลับเหมือนเดิม นี่เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ถาดซิมกลับเข้าไปครับ ก็เป็นอันจบงาน นี่ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อให้เพื่อนๆตรงช่อง description แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะครับ ก็ลองเลื่อนหาดูได้ครับ เลื่อนหาตัวแบตเตอรี่ตัวที่เราจะเปลี่ยนได้เลยเนาะ มันก็ไม่ได้มีแค่ vivo นะครับ มันก็มีพวกแบตเตอรี่ iPhone แบตเตอรี่ Samsung ก็มีทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ลองหาดูได้เนาะว่าเราใช้เครื่องไหนครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ช่องของผมครับ ก็จะมีทั้งในตัว YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook ทั้ง 2 ช่องทางเลยครับ ถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆแบบนี้ ผมก็จะนำมาลงให้เพื่อนๆรับชมตลอดเลยครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ